สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณมาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์หรือสิงห์เหนืออคำอินหรือต่อบ้านตาลนะครับมวยมาแทนโคชิวอวันชัยนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่แต่ถ้าว่าไปซ้อมที่จังหวัดลำพูนนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือสิทธิ์เจปอนะครับนักชกจากปทุมธานีทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์อยู่ที่คลองสามธัญบุรีโดยมีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องหรือบ่าววีของเรานะครับดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหลากหลายครับและก็เป็นมวยชั้นเชิงชกสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับสองฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตฝ่ายล่าสุดก็ชนะคะแนนนำเจริญบุญลันนามวยไทยเมื่อที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นมวยบู๊ครับมวยเข่าเปิดเกมต่อยหมัดล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันมีศอกอันตรายครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับก็แพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดชนะคะแนนขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านสาย บี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นหรือศูนย์กีฬาหนองโพหรือพอหลักบุญนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่าไปทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพอหลักบุญอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมีเสียวุฒิครับ พอหลักบุญให้การดูแลบำรุงดีบำรุงถึงและดูแลการฟิตซ้อมวันนี้เจอทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่หรือสิทธิ์ผู้ช่วยแดงนะครับนักชกจากจังหวัด พิจิตรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอดำรงฤทธิ์ที่จังหวัดพิจิตรโดยมีผู้ให้การสนับสนุน และก็บำรุงดีบำรุงถึงนะครับก็มีเซียเมเพชรสุภานันท์และก็ตองขาวเชียงใหม่นะครับให้การสนับสนุนและวันนี้ต่อยที่เวทีมวยรังสิตถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับส่วนทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ขาดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพบุดุดันมีศอกสวนแรงแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรมนตรีนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรเดินชนน้ำจิ้มดาบรันสารคามเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดนะครับแพ้แตก ในยกที่สามให้กับปันดาบางมัดคลองตันเมื่อที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับซึ่งเป็นมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นกันบ้างนะครับ สำหรับตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้และก็หัวใจใหญ่กว่าตับครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สี่เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับเห็นบอกว่าจะเอาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ครับตองขาวเชียงใหม่นะครับในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังไงวันนี้สู้ถวายแหวนสู้ถวายหัวครับ คู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับก็ยังเป็นมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านสาย เอ นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงหรือกุมารดำศักดิ์ทวินนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านรถถังอีสานน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรเดินชนดาบรันสารคามน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับหรือสิทธิ์ช่างละนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามโดยมีผู้กองรันสารคามดูแลบำรุงดีบำรุงถึงนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ลดไปจุดเก้าส่วนทางด้านรถถังอีสานน้ำจิ้มดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า เช่นเดียวกันลดไปจุดเก้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับก็เป็นมวยขวาพันแกร่งเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยขวานแล้วก็เข่าในล็อกตีเหนียวแน่นครับแล้วก็เป็นมวยที่ไปไปยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านรถถังอีสานนะครับก็ไปชนะคะแนนทอมมี่ทอยอดพุทธเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสิบหก ที่จังหวัดมหาสารคามไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านรถถังอีสานน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของน่านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเปิด เกมเตะขาเจาะยางครับอาวุธหนักอาวุธแรงไล่แขนครับนอกได้ในดีครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับโดยการดูแลของพี่ทวินเหล่างามนะครับ วันนี้เจอกัน ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่ถือว่าถูกคู่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับก็เสมอกันกับทางด้านเจริญยศบุญลนามวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบหก ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงในยกที่สามวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงชอบการยืนระยะมั่นคงครับวันนี้ทวินเหล่างามครับการันตีมาแจ้งเกิดแน่นอนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยหรือน็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งนะครับนักชกจากจังหวัดชัยนาทซ้อมที่สิทธิ์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เจอกับทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยหรือแหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสยามหรือพีรพล เอฟ เอ กรุ๊ปหรือสิทธิ์สทนิกรนะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์สทนิกรอยู่ที่สกลนครนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่สำหรับมวยคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่า ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องตัดสินกันในวันนี้นะครับ ส่วนสไตล์การชกของน่านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกและก็บู๊ดุดันครับศอกแรงเดินติดๆครับ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันครับนี่คือสไตล์การชกของน่านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ในยกที่สามเมื่อที่สองมิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็เตะแล้วคาขวางหน้า แทงเข่าและก็เป็นมวยที่เข่าแหลมแทงเจ็บล็อกตีเหนียวแน่นฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรเจ้าพระยานะครับก็แพ้คะแนนเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับและก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้ชนะคะแนนนะครับชนะคะแนนกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้เข่าในดีเข่าในดุดันและก็มีศอกอันตรายครับน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับสำหรับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ